วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอ่างทองมาทำรายการในเรื่องของผักบุ้งโดยเฉพาะเป็นผักบุ้งไต้หวัน ชื่อต่างประเทศนะแต่จริงๆแล้วผักบุ้งไต้หวันก็เป็นผักบุ้งสายพันธุ์เหมือนกับ ผักบุ้งไทย ซึ่งปลูกใน ที่ที่มีน้ำขัง แต่อาจจะต้องทำให้น้ำแห้งบ้างนะฮะหรือเลี้ยงน้ำ นะเพื่อมีการจัดการ เกี่ยวกับเรื่องของวัชพืชต่างๆนะครับนะโดยเฉพาะในเรื่องของกระบวนการในการผลิตไม่มีใครเก่งไปกว่าเกษตรกรมืออาชีพของเรานะครับวันนี้ผมจะพาพวกเราไปรู้จักกับเกษตรกรผู้ปลูกผักบุ้งไต้หวันครับ
ชื่อระเบียบปุณปีกจ้ะทำอาชีพปลูกผักบุ้งจ้ะ บุ้งไต้หวัน ได้มีรายได้เข้าทุกวันวันละ10 ถุงราคาก็ประมาณ600
พี่ระเบียบเนี่ยก็เปลี่ยนผืนนามาเป็นแปลงผักบุ้ง
จ้ะ
นะ ทำนาเนี่ยนะกับผักบุ้งเนี่ยต่างกันมากไหมครับ
ต่างกันจ้ะ
ครับ
ต่างกันก็คือว่านี่เราได้ตังค์ทุกวันไงอย่างข้าวนี่ต้องได้สัก4 เดือนถึงจะได้ตังค์ไงมันไม่มีหมุนไปทุกวันทุกวันไงสำหรับคนที่ไม่มีตังค์ใช้ <laughs>
แน่ๆละ ครับ <laughs> ผักบุ้งนี้ใช้น้ำน้อยกว่านาไหมฮะหรือยังไงฮะ
ก็พื้นที่น้อยกว่า
ครับ
น้ำก็ใช้น้อยกว่าไงเพราะเราไม่ได้วิทย์ทั้งแปลง
ครับ ฮะครับ
สำหรับหน้าแรงๆนี่เราก็ไม่ไอ้นี่ไงทำนาไม่ได้ต้องใช้น้ำตลอดไง
ฮะครับ
อย่างผักบุ้งนี่เราล่นเนื้อที่แต่ตังค์เราได้เยอะนะถ้าเราได้ทุกวันนะ
ฮะ วิธีการปลูกบ้างวิธีการทำเนี่ยจากผืนนาเก่านะฮะเราเริ่มต้นยังไงครับ
ก็ปั่
ครับ
นแบบทำนาตามปกติแหละ
ครับ
แล้วก็ไปเอายอดมา
ฮะครับ
ยอดก็คือว่ายอดแบบที่เลื้อยอ่ะ
ครับ
ที่เลื้อยแล้วก็มาดำเป็นแถวชักแถวเลย
ครับ
เราถ้าเราเอากว้างๆหน่อยก็มันก็จะชนกันช้าหน่อยแต่ถ้าดำถี่นี่ก็คือระยะมันจะได้แบบตัดอายุน้อยไง
ครับ ครับ
น้อยเดือน
ครับก็คือถ้าเราอยากจะเร่งตัดเร่งเก็บ
ก็ทำถี่หน่อย
นะฮะ ก็ปลูกทีหน่อยนะครับ
ถ้าเราไว้หลายๆเดือนก็ให้ห่างนิดหนึ่งเราจะได้เพื่อจะได้ไม่ต้องไปตีใหม่
ครับ
ไม่ต้องไปปั่นใหม่เสียเวลา
<laughs> ครับวิธีการปั่นเลนหรือว่าทำเทือกเนี่ยก็เหมือนกับการทำนาปกติ
ใช่ใช่
นะครับหลังจากทำนาก็ปั่นเฟืองนะปั่นก็เรียกปั่นตอซังข้าวไปเลยนะแล้วก็ตีทำเทือก
เพราะเวลาเราน้ำเข้าหญ้าเขาก็แบบแห้งบ้างอะไรบ้างหญ้าเขาก็จะขึ้นบ้าง
ครับเราก็ต้องคุมหญ้าเพื่อหล่อน้ำให้เรียบเสมอกันนะ
แต่ไม่ต้องใช้ยา
ฮะไม่ต้องใช้ยาคุมเหมือนทำนา
ไม่ต้องคือคุมเรื่องน้ำอย่างเดียวใหม่ๆ
ฮะ ครับช่วงแรกสำคัญก็คือเลี้ยงน้ำอย่าให้มีหญ้างอกหญ้าขึ้นมา
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
นะครับ ครับตอนนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องพันธุ์บ้างนะตัวนี้เป็นผักบุ้งพันธุ์อะไรนะครับ
อ๋อ พันธุ์ไต้หวัน
ครับลักษณะตามสายพันธุ์เขาเนี่ยนะครับนะ
อ่า
เราสังเกตยังไงฮะว่าเป็นพันธุ์ไต้หวันหรือว่าเป็นผักบุ้งไทยหรือว่าเป็นพันธุ์
อ๋อ ก็คือสีขาวไงถ้าเป็นไต้หวันนี่ก็ขาวไงถ้าไทยมันก็จะดำหน่อย
ครับ ครับ ครับพันธุ์เนี่ยเก็บยังไงนะเอามาทั้งกอหรือว่าเราหยิบ
อ๋อ
เฉพาะต้นมา
ยอดเลยจะดีมาก
ครับ
มันจะแตกเวลาแตกแล้วยอดมันจะอวบ
ครับ
อ่า
ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเอามายอดที่เล็กๆเลยอ่ะที่ตั้งๆที่ว่านั่นอ่ะมันจะไม่ดีเวลานั่นอ่ะมันจะไม่ค่อยแตก
ครับ อ่าครับ
แต่ถ้าเป็นยอดที่เราตัดขายเลยอ่ะดีดำให้เป็นแถวเลยชักแถวเลย
ครับ ฮะ เหมือนดำข้าว
ดำแบบข้าวอะไรจ้ะชักแถว
ครับ แต่ว่าเราก็ทำเป็นแถว
จ้ะ
นะให้มันแถว
มันจะตัดง่ายไง อ่า
ครับเพื่อให้มันสวยงามด้วยนะครับ
จ้านั่นแหละ
เวลาดำไปนี่ดำกี่ต้นฮะ
ก็แล้วแต่เราดำสองต้นก็ได้
ครับ ฮะสองต้น
ถ้าประหยัดพันธุ์ก็ต้นเดียว
ต้นเดียวแล้ว
แต่ถ้าเราดำหนามันก็ดีไง
ครับ ครับ
มันก็จะได้แบบว่าเวลาเราตัดมันจะได้เนื้อหน่อยไง
ครับ
อ่า
ดำหนาก็คือสองต้นสามต้นดำเป็นกระจุกไป
อ่าเราจะต้องไม่ต้องเวลาไม่ต้องรอเวลาเขาไง
ครับ
มันห่างอ่ะ
ฮะ ครับครับ
ถ้ามันที่มันจะดี
นะ ครับที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีร่องทั้งมีทั้งร่องใหญ่ร่องคู่ร่องเดี่ยวอันนี้เราทำไว้เพื่ออะไรนะฮะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ ก็คือว่าไม่ให้มันชนกันไวไงถ้าทำช่องใหญ่ๆ
ครับ ฮะ
อ่ะแต่ถ้าทำช่องถี่เนี่ยเดี๋ยวมันจะชนกันแล้วเวลาเลื้อยอ่ะตัดวันมันก็จะไปอีกหน่อยไปอีกหน่อยอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ นะเรามีแถวคู่สลับกับแถวเดียวที่เรา
ก็จะมีใหม่ไงสมมุติว่าอันนี้เริ่มแก่อันโน้นเขาก็ยังใหม่อยู่ไงยอดมันก็จะสวยเดี๋ยวไอ้โน้นจะยอดสวยกว่านี้
ฮะ ครับ ครับ อืม ครับแสดงว่าถ้ามันนานขึ้นเนี่ยยอดมันจะไม่สวย
ก็ต้องแล้วแต่เราบำรุงนะใส่น้ำใส่ปุ๋ยเขาให้ดีมันก็ดีแต่ถ้ามันแก่คือแก่มากหลายเดือนน่ะ
ครับ อ่า ครับ ฮะ
ยอดมันก็จะไม่ค่อยแตก
ครับ
ตรงกลางนี่จะไม่มีแล้วนะมันจะมีริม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 ยอดจะไม่แตกเหมือนช่วงอ่อนๆ2
ครับ
เดือนแรกเดือนแรกอะไรอย่างเงี้ยยอดมันจะดี
ครับ วิธีการปลูกเนี่ยเมื่อกี้แอบบอกว่าดำโยนก็ได้
ดำ โยนก็ได้นะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะเราก็ฟักที่มันทำท่าแตกอย่างนั้นนะ
<laughs> ครับ ครับ
ดึงมาเลยทั้งดินโยนลงไปเลยโยนเลย
อืม อ๋อให้ติดดินมาแล้วก็โยนไปนะครับ
อ่า ก็คือเขาจะไม่เฉ่าไงแต่ถ้าไปดำนี่เขาจะเฉ่าหน่อยนะ
<laughs> ครับ
เพราะไม่มีรากใช่ไหม
ฮะครับ
มันไม่มีราก
อืม
แต่ต้องตัดยาวหน่อยนะ
<laughs> ครับ
ตัดยาวหน่อยที่ไปดำ
ครับผม ยากไหมฮะสำหรับการบำรุงดูแลต้นผักบุ้ง
ไม่ยากไม่ยาก
นะ
จ้ะ
นะอ้าวหลังจากที่เมื่อกี้เราคุยค้างกันอยู่ว่า15วัน
อ่า
นะเราจะต้องมาเล็มมาตัด
จ้ะ
นะมาแต่งเขานะช่วงแรกเนี่ยอาจจะยอดเล็กหน่อยนะแต่จำเป็นที่จะต้องเอาออก
จ้ะ เอาออก
นะต่อจากนี้เราทำไงต่อครับ
ก็ใส่ปุ๋ยแต่ก็ต้องใส่ต้องกับนี่เลยนะรัดหน่อยก็คืออาทิตย์หนึ่งอะใส่ปุ๋ยได้เลยนะพูดถึงอะใส่ได้เลยพรมไปก่อน
ใส่ปุ๋ย ฮะ อืม ฮะใส่ปุ๋ย ครับฮะ
ใส่น้อยๆไปก่อน
ครับพรมๆนิดๆนะอย่างพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่นะฮะ
น้อยๆอันนี้มันน่าจะ3 ไร่เนาะ
3ไร่นะปลูกผักบุ้งไว้ประมาณ3ไร่กว่า
3 ไร่กว่า
ใส่ปุ๋ยไปเยอะไหมฮะ
ไม่เยอะอะตอนแรกๆอะพูดถึงพรมแรกๆก็ใส่4-5 โล อะไรอย่างเงี้ย
4-5 กิโล นะนิดเดียวเองนะฮะ
ก็หน่อยเดียวไม่ใหม่อะไม่ใหม่อะเขายังไม่กินมากหรอกปุ๋ยแต่ถ้ายูเรียใส่ไม่ได้นะ
ครับนะ พอครับ หนู ยูเรียไม่ดี
ไม่ได้ใบมันจะมาก
ครับ อ๋อยูเรียนี่มันแรงไป
แรงคือใบเขาจะเยอะจัดไง
นะ ฮะแล้ว ฉีดบ่อยไหมครับ
ไม่มันก็ไม่ค่อยบ่อยอ่ะ
ครับโดยทั่วไปเราจะบำรุงทางใบนี่ประมาณเดือนละกี่ครั้งครับ
สัก2 ครั้งได้มั้ง
2 ครั้งนะครับนะแล้วเรา เวลาเดือนหนึ่ง2 ครั้งเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องใช้ตัวนั้นใช้ตัวนี้อะไรเงี้ยฮะ
ก็เราก็ดูสิว่าอาการเขามันยังไงอ่ะ
ครับ
ยอดเล็กยอดใหญ่หรือเพลี้ยลงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
บำรุงให้มันเขียวหรือยอดมันไม่ค่อยอวบอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
เลือกใช้ยาแห้ง
ปกติผักบุ้งเนี่ยนะฮะเขาจะต้องหล่อน้ำแต่นี่เหมือนกับว่าแห้งเลย
แห้ง
นะอันนี้เราตั้งใจหรือว่ามันโดย
ตั้งใจให้มันแห้ง
อ๋อตั้งใจนะฮะ
อ่า
ผมนึกว่าน้ำน้อยช่วงหน้าแล้ง
นั่นแหละ
นะอันนี้เราคือตั้งใจ
ตั้งใจให้มันแห้ง
ครับเพื่ออะไรครับ
ก็ไอ้นี่ไง มันมีขี้ตะไคร่ขึ้นอ่ะตะไคร่น้ำอ่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราไว้อ่ะเดี๋ยวมันจะไปเกาะยอด
อืม
แล้วมันจะล้างยาก
ครับ
เราต้องปล่อยแบบนี้มั่งไงให้มันแห้งเกาะพื้น
ฮะ ฮะ ครับแห้งเลย
แห้งสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ฮะเอาน้ำออกอาทิตย์หนึ่ง ต่อจากนั้นเราก็เอาน้ำเข้าใหม่
จ้ะสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอาเข้าได้เลยตามปกติ
ฮะ ฮะ ครับ ถ้าเอาน้ำเข้าเที่ยวนี้เนี่ยผักบุ้งมันจะสวยขึ้นไหม
สวยสิ
ครับมันจะสวยขึ้นมาเลย
สวยยอดกระสะพังเลยแล้วก็เอาปุ๋ยเขาเวลาน้ำเสร็จปุ๊บวิทน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาปุ๋ยล่อเขาเลย
ครับ ฮะ ก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปอีกนะครับ หลังจากที่เราดำแล้วเนี่ยนะครับหรือเราปลูกไปแล้วเนี่ยนานไหมฮะกว่าเราจะได้เก็บขาย
ถ้าเราต้องเล็มเขาต้องก็ครึ่งเดือนเนี่ยต้องเล็มแล้วนะ
ฮะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยครึ่งเดือนน่ะ
ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับหลังจากที่เราดำไปเนี่ย
โยนไปดำไปอะไร
ครับ ครับเราจะต้องมาเล็มหรือมาแต่งกิ่งมัน
คือเราต้องเล็มไอ้ยอดที่เล็กๆไงออก
ครับ ครับ ไอ้ยอดเล็กๆตอนที่เราเล็มนี่เราขายได้เลยไหมฮะ
เล็ม ขายได้
เนี่ยก็เล็มขายเลยนะ
แต่อาจจะได้ถูกกว่าหน่อยหนึ่ง มันเรียวเล็ก
มันจะสั้นๆ ครับอ๋อมันยังผอมอยู่
ผอมอยู่
ครับผอมเล็กนะแต่จำเป็นที่จะต้องเอาออก
เอาออกถ้าไม่เอาออกมันก็จะเรียวไปอยู่งั้นอ่ะมะม่วงมันก็จะไม่แตกไง
ครับ ประมาณ2 สัปดาห์นะครับหลังจากที่เราปลูก
ต้องเล็มเลยเล็มไปเรื่อยๆอ่ะ
เนี่ยครับคราวนี้ มาถึงการเก็บการตัดบ้างนะฮะเราเก็บแล้วตัดทุกวันไหมฮะ
ทุกวันจ้ะ
ทุกวันเลยไม่เว้นเลย
ไม่เว้นเพราะเราทำหลายร่องอ่ะมันก็จะสลับไปสลับมาเว้นแค่ประมาณเต็มที่ก็2
ครับ ฮะ
วัน
ครับ
จากร่องที่เราตัดอ่ะ
ฮะ
มันก็จะแตกอีกเพราะเราตัดแต่ยอดที่ยาวๆได้ขนาดไป
ครับ
แต่ถ้ายอดสั้นๆอีก2 วันมันก็เลื้อยวันหนึ่งมันเลื้อยไปเยอะนะผักอ่ะถ้าสังเกตให้ดี
ฮะ ฮะ เวลาเราตัดเนี่ยเรามีขนาดไหมว่าเขา
ขนาดเอา
พ่อค้าจะบอกว่าต้องมีความยาวเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
บางคนก็ชอบยาวอย่างว่านะบางคนก็ยาวสั้นสั้นแต่ต้องสั้นพอดีนะถ้าสั้นจัดมัน
ฮะ ฮะครับ ฮะ
ก็เสียไงเสียดายมันต้องเอาไปตั้งไงตั้งน้ำเพราะแล้วเขาจะถอนโคนทิ้งอ่ะ
ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็วัดมาแค่ศอก
ฮะ ใช้มือเราเนี่ยนะ
ก็กะไงอย่างมือยืดไปนี่แล้วก็เอาแค่ศอกแล้วก็จับแล้วก็มัดเลยแล้วก็ตัดเลยไปนิดนึงโอเค
ข้อมือ ครับ ครับ ผักบุ้งเนี่ยวันหนึ่งได้
วันหนึ่งก็ประมาณอย่างน้อยก็500-600 แต่ตัดคนเดียวนะ
ครับ ครับ
ตัดพักนึง
ฮะ
แล้วก็ไปเข้าร่มทำแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องไปตากแดดทั้งวัน
ฮะ
ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างเขาแค่นั้นเองไปทำในร่ม
ฮะ นะเมื่อวานได้กี่กรัมนะเมื่อวาน
เมื่อวานได้100 โฟกรัมเอากำใหญ่
อ๋อครับ
ได้ไป9 ถุง
9ถุง
ถุงละ 60
นะ ถุงละ60
จ้ะ
นะก็เกือบเกือบ600นะขาดไป60 บาทขาดไปถุงหนึ่ง
นั่นแหละนั่นแหละ อย่างผักบุ้งนี่ก็
ฮะ
ช่วงแล้งเนี่ยทำได้เลยไงก็ไม่ถูก
ครับ ครับเนี่ยตอนแล้งๆเนี่ยนะมีน้ำมั่งไม่มีน้ำมั่งเขาก็ทอดยอดให้เราได้เก็บทุกวัน
นั่นแหละ นั่นแหละ
นะครับในช่วงหน้าน้ำมาเนี่ยนะผักบุ้งก็จะงามก็จริงนะครับแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจ
มันก็ราคาก็ถูกลงหน่อย
ราคาก็จะถูกนะ
แต่เขาก็ได้ทุกวันน่ะคือว่าเงินหมุนทุกวัน
ครับ
สำหรับคนจนไม่มีเงินเดือนน่ะถ้าเราทำผักเงี้ย
ครับ
มันก็จะได้ทุกวันเงินเข้าทุกวันน่ะพอได้ไปใช้ไม่ต้องไปยืมเขา
ครับ ได้ทุกวันนะแล้วเราทำเองเก็บเอง
นั่นแหละ
นะครับพ่อค้าก็ รู้สึกว่าเขาก็มาหาซื้อตามหมู่บ้านเลยฮะ
เยอะพ่อค้ามายันถึงกระไดบ้านเลยเยอะ
<laughs> แย่งกันไหมพ่อค้า
แย่งกันเลยนะช่วงนี้แย่งถ้าหน้าแล้งเนี่ยแย่งกัน
ครับ ครับอย่างเช่นช่วงที่เรามาถ่ายทำรายการอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยช่วงนี้เนี่ยผักบุ้งขายดี
เนี่ยหายากนะน้ำน้อยผักบุ้งก็มีน้อย
เนี่ย
นะครับราคาก็ขยับขึ้น
ราคาดีเมื่อสักอาทิตย์
ราคาดี